สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ จากคลิปที่แล้วเลยนะครับอ่าแล้วก็จะมาแกะกล่องนะครับผม Pokemon Training Card Game นะครับ ชุดภูติทมิฬ เพื่อหาบัตเด็กร่างขี่ม้าดำ วี Max ระดับ เอช อาร์ ครับผม อันนี้ อันนี้นะครับ แล้วก็ S S H R หรือ S R ก็ได้อย่างน้อยก็สักหนึ่งใบนะครับผม ถ้าเป็นตัวอื่นก็ขอตัวดีๆหน่อยละกันนะครับผม อาจจะเป็นตัวนี้หรือตัวนี้อ่าตัวไหนวะตัวนี้หรือตัวนี้โอเคนะตัวนั้นแหละนะครับ มาเราก็จะมาแกะกล่องกันนะครับ กล่องนี้ก็จะต่างจากกล่องที่แล้วนิดนึงนะครับผมนะเพราะมันเป็นแบบจู่โจมต่อเนื่องนะครับจู่โจมต่อเนื่องก็จะมีนี่ แล้วก็กล่องนี้มีตัวหนึ่งที่อยากได้ก็คือเซเลบี้ ระดับ เอช อาร์ สีรุ้งผมว่าสวยมากนะครับสำหรับผมนะตัวนี้นะ แต่คนอื่นก็อาจจะเป็นแบบบัคเล็กอย่างเดียวเลย เพราะว่าราคาแรงมาก หรือไม่ก็เป็นการ์ดอ่าตัว Energy สีทองอ่านั่นก็โหดอยู่ราคาใช้ได้เลยนะครับผม มาไปเปิดกันครับผม ก็แบบกล่องก็จะคล้ายคล้ายๆกันนะผมก็เป็นตัวนี้นะครับ แต่ก็จะเป็นบัตเด็กนะครับ ภูติทมิฬก็คืออ่าร่างขี่ม้าดำ วี Max นะครับ V หรือ V Max นะ เหมือนกัน มาเปิดกัน รูปแบบซองนะครับ ก็มีห้าใบนะครับผมก็แบบซองก็จะตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ซองก็จะสวยหน่อย สีแบบน้ำเงินน้ำเงินเท่นะครับ กล่องหนึ่งมีสามสิบซองนะครับมาซองหนึ่งมีสามสิบใบ และเราจะมาเปิดกันนะมาเลย กล่องแรกครับไอ้ซองแรกครับผม เป้าหมายเราก็คือบัตเด็กร่างขี่ม้าดำนั่นเองนะครับ ถ้าเจอใบแรกปุ๊บปิดเลยอ่ะไม่ใช่นะครับ มาซองแรกได้อะไรเป็นกามาการุนะครับ ยายาโคมะครับผมโกสอ่าโปเกมอนผีโทสไปแกงก้าแน่ๆเลยอ่ะไม่ใช่เนาะป่าช้าโบราณนะครับผมซองต่อไปครับ กล่องที่แล้วเป็นอ่าหอกหิมะขาวนะครับ เราได้เป็น เอช อาร์ ไปนะครับ ก็สามารถกลับไปดูอ่าสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับคลิปที่แล้ว มาคลิปนี้ ต่อไปครับ ยามิ รามินะครับ เอมอนกานะครับ มาเคนคานินะครับ ป่าช้าโบราณและทาเทนกุนะครับผมทำไมสองซองมานี่เงียบชีเลย ไม่ได้นะครับ ต้องมีนิดนึงนะ อาจจะชุดนี้อาจจะมาหลังสุดก็ได้นะครับผม ชิงชิวับอ่าแรกเป็นโปรรุ่นร่างสายฝนนะครับอ่าเรเดียนนะครับโฮชิกะลิสึนะครับ คริสตัลหมอกและ อุโอจิรูดอน V ครับผมมาแล้วครับระดับ V ใบแรกของชุดนี้ครับผม มาไม่ช้าครับเราต้องใส่ฟอยล์เอ้ยใส่ซองนะครับกันโฮโลหลุดนะครับก็สำหรับจัดเก็บหรือสามารถส่งขายได้ในราคาที่สูงหน่อย ถ้ามันถลอกมันก็ไม่มีราคานะครับ มา ต่อไปครับผมเป็นฟิงอ่าโอชิกะลิสึนะครับนิวลาครับผมจู่โจมต่อเนื่องครับ กามากาลุนะครับผมกามาเกโล เกะนะครับผมร่างพัฒนาการจากกามากาลุนั่นเองและตัวต่อไป แกงก้านะครับผมเป็นฟอยล์นะครับตัวนี้เมื่อกี้มาสองร่างและมาครบแล้วครับสามร่างเลยอันนี้นะครับ โอเค เริ่มต้นมาก็พอใช้ได้นะครับ ใช้พิเซอร์โอเลี้ยงแห่นะครับไม่ใช่นะครับผม มาสองต่อไปครับเป็นมาอิกะนะครับจู่โจมต่อเนื่องครับผมแบลเชีย เลดี้บาร์นะครับโปวลุนอ่านี้จะเป็นแบบอ่าไหมพรมนะครับ Lucky Energy และ กาล่ามาตาโดกัสนะครับผมก็เป็นของกาล่าของอาโดกัสนั่นเอง ชิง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  ถามว่าทำไมตัวที่ ตามหามันราคาสูงเพราะว่าเรทมันออกยากนะครับมันก็เลยแบบตัวค่อนข้างจะหายากเนาะหายากปุ๊บราคามันก็จะสูงถ้าคนที่แบบได้หรือว่าเจอเนี่ยมาปล่อย เราก็เลยอยากได้บ้างฮันน่า ต่อไปครับโกบินนะครับเมลีโคดักนะครับผม Lucky Energy และ โอโทรพัชฟอยครับผมระดับ อาร์ เดียว อาร์ เดียวเองนะครับผมไม่ได้สามารหรือ เอช อาร์ นะครับ และซองต่อไปที่ได้คือโกดอ่ะโกดใหม่แล้วนะครับ ฮิโนยาโคมะนะครับโอทามาโร ซาคุยะและ โกรูนนะครับผม ร่างวิทยาการจากโกบิทนะครับ และซองต่อไปครับผม ชิงชิวับเป็นโคโนฮานะนะครับคล้ายๆโคโนฮะเลย มาเคนคานินะครับโคดัก ซีบากายนะครับจู่โจมต่อเนื่องนะครับและ อ๋อตกใจตกใจตกใจเบอร์นึง บัตรเด็กล่างขี่ม้าดำ วี แม็ก สาม อาร์ นะครับผม ยังไม่ใช่ซูเปอร์ ยังไม่ใช่ เอช อาร์ หรือ เอช อาร์ นะครับ เงียบเลย โอเค ไม่เป็นไรก็สวยนะครับผม เป็นระดับ สาม อาร์ นะครับ ก็สามารถเอามาคู่กับบัตรเด็กล่างขี่ม้าขาว วี แม็ก ได้นะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้เราก็ได้เป็น สาม อาร์ ของตัวขี่ม้าขาวไปแล้วนะครับ ก็โอเคอยู่ วี แม็ก ออกแล้วนะครับ มาต่อไปเป็นโดกัสนะครับ ทาชัตโกะนะครับ เอมอนกา มา มาตาโดกัสนะครับร่างประกาศจากโดกัสนั่นเองและ ม้วนคัมภีร์จู่โจมต่อเนื่อง ม้วนแห่งนภานะครับ โอเค ไม่มีอะไร <laughs> และซองต่อไปครับผม มา แต่ตัวที่ได้คือ มาอิกะจู่โจมต่อเนื่องครับผม มาเคนคานินะครับโบบาลูนแบบไหมพรมนะครับ กาล่ามาตาโดกัส และ เมทารอสเออ เมทากอสวีครับผมจู่โจมต่อเนื่องนะครับอ่าตัวนี้ก็เท่อยู่นะครับ ตัวนี้มีร่าง อ่าอะไรนะเมกาด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นระดับ V ก็คงใช้ไม่ได้นะครับ เพราะมันคนละตอนกันนั่นเอง โอเค ต่อไปครับ ได้ คือ ชวิงฮิวับนิวลานะครับผมจู่โจมต่อเนื่อง ซารุโนรินะครับจู่โจมต่อเนื่องน่ากำลังฝึกเลยคาคุเรียนนะครับจู่โจมต่อเนื่องตัวนี้ก็หายไปนานเลยเนาะ เป็นคารามาเนโรนะครับก็เป็นจู่โจมต่อเนื่องต่อเลยครับและต่อเนื่องไหม คิคุกะนะครับผมเป็นการ์ดธรรมดาไม่ต่อเนื่องเลยครับ <laughs> มาตอนต่อไปครับผม อ่าตุ้มๆเป็นโมโคโคนะครับผมร่างบริการจากเมลีฟนะครับ ยามิลามินะครับโปบาลูนร่างสายฝนนะครับตัวนี้มีหลายร่างมาก แล้วก็คารามาเนโรจู่โจมต่อเนื่องนะครับและ มวลคัมภีร์ต่อเนื่องมวลนภาโอเคได้อยู่มั้งนะ โอเคยังไม่หมดโหตั้งเยอะอย่าไปท้อนะครับ ผมบอกทุกคลิปเลยนะครับการ เปิดสุ่มหรือว่าเปิดอย่างเงี้ยมันมีโอกาสได้และไม่ได้นะครับผมแต่ผมก็ ต้องได้แหละผมพูดงั้นแหละ <laughs> ชิมามานะครับผมจุดจอมต่อเนื่องนะครับ เคเคนคานินะครับร่างพิการจากมาเคนดานินะครับตัวนี้ไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่ ซารุโนรินะครับจุดจอมต่อเนื่องคริสตัลหมอกนะครับและ เป็นเมทาทอช นะครับไอเมทากอสนะครับ วี แม็ก นะครับผมมามาคู่เรียบร้อยเลยนะครับ มีล้างใหญ่ล้างเล็กเรียบร้อยแล้ว โชว์นิดนึง อ่า เป็นร่างคู่นะครับผม ก็ V กับ V Max เป็นแบบจู่โจมต่อเนื่องนะครับ สอง อาร์ กับ สาม อาร์ โอเค สวย มาซองต่อไปเลยครับผม เอ๊ะซองนี้น้ำหนักหรือว่าจะเป็น ไม่น่าใช่ <laughs> มา อันแรกเป็น เคเคนคานินะครับ Love Crush นะครับผม โกดนะมอนผี ชาคุยะนะครับ เป็น support นะครับ และมานิวล่านะครับ เป็นจุดจอมต่อเนื่องนะครับ เป็นเรื่องพิการจากนิวล่านะครับผม เป็นแบบฟอยล์นะครับ และซองต่อไป โอเค ต่อไปได้จะเป็น ยายาโคมะครับผม มาเคนคานินะครับ อาบูริบง โหชื่อ เป็นการจากอาบูรีนะครับ ถุงมือแห่งความยุติธรรมนะครับ โอ้โห Power Ranger และ กามาเกเลโกะ เอ้ย กามาเกโลเกะนะครับผม เป็นร่างเป็นการจากกามาการุนั่นเอง โอเค เป็นการธรรมดานะครับ และซองต่อไปที่จะได้เป็น อาบูรีเลยเมื่อกี้ร่างแรกนะครับ โดการ์ดนะครับ เลิฟคัตนะครับผม คิคุโกะ และ โกสนะครับผม โอเค เริ่มไม่โอเคแล้ว บัตเด็ก เอช อาร์ ต้องมานะผมร่างขี่ม้าดำนะครับ โอเค มา เป็นเลดี้บาร์นะครับ โอทามาโล โอชิริกะริสึนะครับ โกลูน และ เซเลบี วีแม็ก ระดับ เอช อาร์ ครับผม ตัวที่อยากได้เลย เอช อาร์ อีกแล้วครับท่านผู้ชม โอเค ได้อยู่ สวยครับสวย เป็น อ่า เซเลบี วีแม็ก นะครับ ระดับ เอช อาร์ นั่นเอง บอกแล้วว่าอยากได้ ต้องได้ครับผม นี่ ไม่เคยแบบพูดแล้วได้เกือบทุกคลิปนะ <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่บอกชื่อแล้วมีตัวหนึ่งหนึ่งในนั้นที่ได้นะครับ โอเค ก็ถือว่าสุดยอดอยู่ ก็เป็นเซเลบีนะครับ เป็นสัตว์ในตำนาน มีแล้วมีแม็กด้วย โอ้โห จะโหดขนาดไหนเนี่ย นะครับ ก็มีความสามารถก็คือปลาแห่งการเยียวยานะครับ ใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเราฟื้นฟู เอช พี ของโปเกมอน พืชฝ่ายเราทุกตัว ตัวละ ยี่สิบ นะครับผม แล้วก็มีท่าไดเทค โจมตี หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย ตบตีสองสามทีก็ อ่า ฝั่งตรงข้ามก็เสียชีวิตแล้วนะครับ โอ้ สวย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  สุดยอด ได้เซเลบี วี Max มานะครับ เอช อาร์ เลย เป็นประวัติการครับ เมื่อพูดอะไรแล้วมันจะ <laughs> ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้นะครับ จะได้ตัวอื่น แต่คลิปนี้เราได้ตัวที่เราพูดไปแล้วหนึ่งตัวด้วย ถึงแม้เราจะไม่ได้บัตเด็กก็ตาม <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เพื่อได้นะครับ มันอาจจะมา เอช อาร์ กับ เอส อาร์ มาอีกนะครับ ต่อไปเป็น ยามิลามินะครับ เรเดียนนะครับ โดกัส บะจิคีน จุดจ้องต่อเนื่อง และ ซูมินะครับผม สบายแล้ว เปิดอย่างมีความสุขนะครับ ซองนี้ก็ได้ เอช อาร์ นะครับ ซองที่แล้วก็ได้ เอช อาร์ นะครับ โอ้ย เรื่องราคาช่างมันเนาะ เราเป็นตัวที่เราอยากได้ <laughs> ชิมามานะผมต่อไปเลย <laughs> ชิมามาจุดต่อเนื่องครับ ชาเนโบ ฮิโนยาโคมะนะครับ แคทลียา นี่ใช้ได้ตัวนี้นะ โอ้ สุดยอดเหมือนกันนะ ถ้าเป็นแบบฟูอาร์ค และเซเลบีวีครับผม โอ้ มาสงสัยมาครบ เดี๋ยวรอ V อีกตัวหนึ่งไอ้ V Max แบบธรรมดานะครับผม น่าจะมาแหละ ถ้าจะมาขนาดนี้แล้ว มาดูกันว่าจะได้เซเลบี V Max ธรรมดาหรือเปล่า หรือไม่อาจจะได้บัตเก็ตไปเลยนะครับผม เนี่ยโคตรอวยตัวเองอ่ะ ก็นิดนึงเนาะ เราก็อยากได้นะครับ ป่าปลายเป็นเรเดียนนะครับ ทาทัตโก โฮชิกะริสึนะครับ ชิบากานะครับ รายงานจากชิมาม่า จุดโจมต่อเนื่อง และ กอริดันดานะครับผม จุดโจมต่อเนื่องนะครับ เป็นการ์ดฟอยล์นะครับ มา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  ต่อไปครับ ชิงวิชวับเป็นทาเนโบนะครับผม โคดักนะครับ เอมอนกา ถุงมือความยุติธรรม และ โยคุบะริสึนะครับ ร่างด้วยการจากโคชิรุริสึนะครับ ก็เป็นแบบฟอยล์นะครับ อืม ร่างส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ร่างพัฒนาจะเป็นแบบฟอยล์กันนะครับ ในตัวที่มี ต่อไปครับ โอ้เหลือค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ย มีลุ้น มีลุ้น เลดี้บาร์ครับผม นิวลาจุดโจมต่อเนื่อง ยายาโคมะนะครับ สปิรัสเอเนจี จู่โจมต่อเนื่องครับ และมาตาโดกัสนะครับ รีบเลย รีบเลย มาลุ้นกันนะครับ บัตเก็ตจะออกหรือเปล่า อาจจะมาคู่กับเซเลบีเลยอย่างเงี้ย โหดจัด ชิมามานะครับ จู่โจมต่อเนื่องนะครับ โดกัสนะครับ อาบูริบงนะครับ โหชื่อ ถุงมือถอนหญ้า ดูนี่ถุงมือถอนหญ้าแล้วนะครับ และ เคสเซเรียนะครับผม มาระดับฟอย ก็ถือเป็นโปเกมอนมายาหรือในตำนาน อ่า ถือว่าเป็นโปเกมอนตำนานตัวหนึ่ง ก็ถือว่าว่าได้นะครับ ก็ น่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิดนี่ โอเคครับผม มา อีกสองครับเนี่ย ต่อไปครับเป็น กามาการุนะครับมาอิกะจู่โจมต่อเนื่อง เมบรีฟนะครับแล้วก็บาจิคีนจู่โจมต่อเนื่องและเป็น เซราโอล่านะครับจู่โจมต่อเนื่อง V ครับผม โอ้ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีระดับ เอส อาร์ หรือ เอช อาร์ ค่อนข้างราคาสูงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ เนาะ โอเคครับมาเขาต่อไปเลย ทำเสียงเอฟเฟกต์เองว่าไงมันมีเสียงอยู่แล้ว มาครับสองต่อไปครับผมตัวแรกเป็นคาคูเลียนนะครับจู่โจมต่อเนื่องโกบิตนะครับโคโนฮานะนะครับ โกลูนมาจากโกบิตเมื่อกี้นะครับและซูมิครับผม ชิงชวับโปบลูนร่างสายฝนนะครับต่อไปเลยแมรีนนะครับ ฮาทันโกะนะครับผมแคทลียาทำไมมันเป็นแบบฟูอาร์คและไฟแอโร่เป็นการธรรมดานะครับ โอเคเหลือไม่เยอะแล้วนะครับมา เดี๋ยวรอ เซเทปี้ เซเลบีนะครับผมร่าง วี แม็ก นะครับไม่รู้จะมาหรือเปล่า ต่อไปเป็นโคดักนะครับ โมโคโคนะครับเป็นการจากแมรีนโคคูเรียนจู่โจมต่อเนื่องนะครับสปิรัสเอเนจีจู่โจมต่อเนื่องและ ทาเทนกุนะครับผมธรรมดาเลย มาเหลือสามซองนะครับ สุดท้ายของบล็อกนี้ ดูซิจะออกหรือเปล่า มา เลิฟคัทนะครับอบูรีน ซารุโนรินะครับ โกดักนะเพื่อจากโคดักนั่นเองและ คาปูเลฮิเลนะครับผมจู่โจมต่อเนื่องนะครับธาตุน้ำระดับฟอย และซองสุดท้ายครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ดูกันว่าเราจะเกลือหรือเปล่าโอ้ยไม่เกลือมั้งไม่เกลือแหละบอกเลย ทาเนโบนะครับ โอทามาโลโกบิตนะครับ กามาเกโลเกะนะครับและ เฮสปินัท วี เอช อาร์ ครับ เฮ้ยเอาอีกแล้วครับ <laughs> ไอ้ ทำไมเจอแต่ของดีๆอะช่วงนี้ เอช อาร์ มากับ เอช อาร์ ครับผมบล็อกนี้ โหดสุดๆ เซเลบี เอช อาร์ กับ Happy Nut วี เอส อาร์ ครับผม โอ้สุดยอด สองตัวนี้มาคุ้มครับบล็อกนี้โคตรคุ้มครับ เพราะบล็อกนี้ซื้อมาค่อนข้างจะไม่แพงมากเพราะเป็นแบบ pre-order ด้วย บ้าบอ เราซื้อมาตกประมาณพันนิดเองนะครับต่อกล่อง เราซื้อส่วนลดเยอะ โอเคครับและซองสุดท้ายครับผมโอ้ยเปิดอย่างมีความสุข นิวลาจุดจมต่อเนื่องฮิโนยาโคมะนะครับยามิลามิ เดนริวนะครับผมโมโคโคไม่เป็นการจากโมโคโคแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นซาคุยะนะครับ เฮ้ยอะโหสุดยอดอะ เป็นกล่องที่ very good อีกแล้วเรา ราคาอาจจะ ไม่แรงมากนะครับถือว่าเป็นกล่องที่ดีนะสำหรับเราเลยนะครับเพราะว่าเราได้ทั้งนะครับการ์ดระดับ เอช อาร์ หรือสายรุ้งนั่นเองและระดับ เอส อาร์ ค่อนข้างจะหายากนะครับเราที่เราได้ก็จะเป็นอ่า เซเลบี วี Max นะครับและ Happiness V เอส อาร์ แล้วก็ เซเลบี วี Max นะครับ โหสองตัวนี้สบายเลย ได้คู่อีกแล้วครับบล็อกนี้สุดยอด ลองลงมาก็จะเป็น วี Max นะครับก็จะเป็นบัตเก็ตนะครับเราได้บัตเก็ตอีกแล้วนะครับเป็นร่างคีมาดัมระดับ วี Max นะครับ แล้วก็ เมทากอส วี Max จุดจมต่อเนื่องนะครับ สาม อาร์ นะครับผม สุดยอดเหมือนกัน แล้วก็ได้เซเลบี V มาด้วยถือว่าโหดมากๆนะครับผม สอง อาร์ นะครับแล้วก็ ที่จะเป็น V ธรรมดาก็จะเป็นเซราโอล่านะครับเป็นแบบจู่โจมต่อเนื่องนะครับผม สอง อาร์ แล้วก็ อูโอจิรูดอน V นะครับผมแล้วก็เมทากอส V จู่โจมต่อเนื่องนะครับระดับ สอง อาร์ บอกเลยครับว่าต้องได้ เอช อาร์ กับ เอช อาร์ คู่กันบล็อกเนี้ยพูดเลยโหดจัดก็โอเคอยู่นะครับน่าจะได้ rate พอคุ้มค่ากล่องนะครับผมแต่โอ้มันสวยมากอะ สีทองเลยอะตรงนี้คือแบบร่างวิวัฒนาการด้วยนะครับผมแล้วถ้าเป็นร่างแรกก็จะไม่มีขนอย่างนี้นะครับเป็น Happiness V เอส อาร์ แล้วก็ Celebi เอช อาร์ บล็อกนี้ถือว่าคุ้มค่ากล่องแล้วได้กำไรนิดหน่อยน่าจะได้อยู่นะครับ อ่ายังไงครับถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าถูกใจนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืม Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับมาคอยเป็นกำลังใจให้นะครับเอาไปก่อนครับว่าคลิปหน้าเราจะเปิดอะไรกันใหม่นะครับผมมาคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่อง GuWee Channel ให้ด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณครับบ๊ายบาย